ชิวชิว
คิด
อ่าอีกแล้วพี่น้อง แวะอีกแล้วเออแม่บ้านเพิ่นอยากกินกาแฟนะครับก็เลยแวะ
ว่ากาแฟบ่
อืม
ครับ โลสอง
อืมไม่ยังล่ะ
โลโลโล
โอ้ <laughs> ลำเรื่อง
โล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 
เอาจานอ่อนบ่
อิหยังไม่คือบ่ดัง
โลสอง
อยู่ดีกระดับไปบ่
ตามใจเมีย
อิหยังอีกเนาะบาทนี่
ลำเลียงคู่หนึ่งลงแล้วบ่
ลงไปแล้ว
ผู้หนึ่งลงใส่
ลง YouTube
แม่
ตอนนี้ก็อยู่ปั๊มปตทก่อนฮอดบ้านลูกสาวเนาะแม่นบ่
แม่นใกล้แล้วแหละ
ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องครับนี่ครับแวะปตทก่อนจะฮอดบ้านลูกสาวปตทพายุนะครับ เพราะว่าบ้านลูกสาวมันมันเป็นแบบเขตต่อกันกับอำเภอพายุอะพี่น้องนะครับ เขตต่อกันก็คือออกมาจากบ้านลูกสาวนิดนึงก็เป็นพายุครับ
ถ้าเด็กหน่อยแวะ ซื้อกาแฟ
เป็นพายุ
ชิชิชิ
ก็เลย
แบตเบิดบ่
นี่นะครับใกล้ฮอดแล้วครับ
มันเหลือสองขีดเป็นมันบ่
ปั๊มปตทสุดท้ายก่อนจะฮอดบ้านลูกสาวครับ
อ๋อเออก็เออแม่นแม่นมันแบนมันอ่อนหั่นแหละ
นี่ครับ โอ้บรรยากาศท้องฟ้าก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันอาจจะมีฝนก็เป็นไปได้ แต่ว่าก็แม่นตกก็ตกบ่แห้งนะครับ
ชื่อชื่อ ฮัลโหล
อ่าพร้อมแล้วครับ
เออไอ้กินมันเอาโทรศัพท์ไปนำ
จะ สิเต้ยเลยจะจังใดเนี่ย
สัญญาณญี่ปุ่นเดี๋ยวต้องรอไอ้กินมา
อ๋อสัญญาณเน็ตบ่
เออ
เดี๋ยวเราค่อยปล่อยมันเนาะ
เอาเครื่องไปออฟกันเลยตัว
อืม
สิจวดครับพี่น้อง จวดมาแต่เมื่อคืนนี่แหละล่ะ
เกือบไปเลย
พี่วุฒิเอาจอลงกันเนี่ยเดี๋ยวสิเต้ยกับพี่ออฟละบัดนี้
เจอเรา
พ่อกันเด้อครับพี่น้องครับพ่อกัน
เอียงว่าขึ้น
บ้านลูกสาวครับ ตอนนี้ใกล้สิฮอดแล้วนะครับใครอยากมาร่วมทำบุญใครอยากมาสนุกหน้าเวทีนะครับอ่ามีการปรับโชว์ใหม่ของลูกสาวด้วยบ่แม่นปรับโชว์ใหม่หรอกเพิ่มเหมือนเป็นการเพิ่มโชว์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผู้ใดอยากเห็นโชว์ใหม่ๆมาได้กันหน้าเวทีครับพ่อกันครับ มาร่วมทำบุญมื้ออื่นกะบ่แน่ใจว่ามื้ออื่นเพิ่นแห่หรือเปล่านะครับ พี่น้องบ่แน่ใจว่าเพิ่นแห่หรือเปล่านะครับ แต่รถแห่เหมือนจะไม่มีแล้วนะครับจะบอกว่ามีไทยรถแห่บ่มีไทยรถแห่ส่วนกองยาวสิมีบ่มีอันนี้ก็ยังบ่แน่ใจครับเพราะว่าผมก็ยังบ่ได้ฮอดบ้านลูกสาวครับ
รอรุ่นนะครับต้องรอรุ่น
<laughs> อ่าต้องรอลุ้นครับว่ามื้ออื่นสิมีอ่า
เอียงมา
แห่
ตามใจแม่
ด้วยอีหยังนะครับอาจจะเป็นกองกองเหย้าบ่เห็นไม่หน่อยเพิ่นว่า
ประมาณนั้นแหละ
นะครับ สิมีกองเหย้าหรือบ่มีก็ต้องรอเบิ่งครับสิแห่ในดอกเงียบๆมันก็
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้
อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่คิดว่าไม่หน่อยว่าน่าจะมีกองเหย้าหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับอันนี้บ่แน่ใจคือกัน
ทดสอบ ทดสอบ
นะครับ
ทดสอบ one two three four five six seven eight nine ten
ผู้ใดกำลังเดินทาง นะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขทุกคนนะครับเด้อฮอดจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย
one one ทดสอบทดสอบ เครื่องเป่าครับเครื่องเป่าเครื่องเป่า
ทุกท่านครับ อืม
snare snare
กำลังเช็คเช้าครับกำลังเช็คเครื่องดนตรีครับ
เครื่องเป่าเครื่องเป่าก่อน
บู
snare snare
บู
tom tom
เมียก็อีกปลองปลอง
เอ๊ะ
เมียก็อีก
เอ๊ะท่อมแล้วท่อมหนึ่งท่อมสองท่อมสาม
tom หนึ่ง tom หนึ่ง
ปงปง
tom สอง
ปงปง
tom สอง
ปงปง
อาจารย์บอลเราเวลาเรามิกเราฉีดจังสิ
เออ
tom หนึ่ง tom เอาพักพักเอา
เน็ตบ่ได้แฮงเน็ตบ่แฮง
เฮียบอย
เอาไปกินมาแล้ว
tom tom หนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
tom หนึ่ง
ผมแม่บ้านมาแล้วครับ
tom หนึ่ง tom หนึ่ง
มาพี่น้องครับมามวนนี่แหละครับมา
snare ก่อน snare snare
มาเดินทางนำกันบ่ต้องซีเรียสครับบ่เฮามามวนอย่างเดียวครับ
snare snare
ตอนนี้ก็ ถ่ายทอดความม่วนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
snare โปโป
นะครับ
เอาเอาเครื่องเป่าเครื่องเป่า
อ่า ตอนนี้ก็มาครบแล้วนะครับ
เครื่องเป่าเครื่องเป่า
ทีมงานเรา
เครื่องเป่าเครื่องเป่า
เครื่องเป่า
อาจารย์มอดอาจารย์มอด อาจารย์หมดเลย อาจารย์มอด snare snare
โอ้ยบ่หอดง่ายหรอก
ตอกตอกตอก
เอาเธอเอาไหม
มาแล้วครับไมค์ประจำตำแหน่งครับ
ไปแล้วไปบ้านไปพุ่นแล้วเดินนาแล้ว
อ่ะ ก็จะออกรถเดินทางเข้าสู่
เดินแล้ว
เขาเขาสิ
บ้านหนองคู
ฮอดบ้านเอาอิงจักโมงเนี่ย
ว่าเป็นบ่ายสามมันบ่
ฮอดบ้านอีหล่าจักโมงเนี่ย
มันจอด
สิเที่ยงเหรอพี่น้อง
เออหิวข้าวเด้อว่าเป็นหยังเด้
ไปหอดลวงที่ไปหอดลวงที่คู่ขั้วเลยบ่
หิวข้าวเด้อ ทุกคนหิวข้าวเห็นไหม
สิเที่ยงกันได้บ่ได้เว้าเล่นเด้อ
มันไม่ว่าว่าเอาเองเลยเนี่ยหิวข้าว
ได้เวลาเตยพี่น้อง
เหรอ
ผู้อื่นเพนนอนไปแล้วห้องข้าแต่
โอ้ย มันลิขสิทธิ์บ่ล่ะ
อีหยังตามใจแม่บอบอ
หมอลำ
บ่ละบ่ฟัง
บ่เป็นหยังเช็คเช็คลำโพงจะแตกบ่
ของสาธิทองจันทร์กับบ่แม่นมีอยู่
ลบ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 
ทดสอบ
ลบลบ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเสียงแตกๆไหม อ่าจวด
ตามใจแม่เจ้าเถิดลา
เปิด
พี่ให้ได้ตามบ่
ผัวเพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้อง
เด็กปั้นผมครับเด็กปั้นผม
ใหญ่
ผมว่าสิปั้นไปฝากบอสโจครับ
โอ้ยคนที่เพิ่นขาดไว้เป็นเคยนั่นบ่แม่นชาย ความที่อ้ายหักน้องก็หูอยู่เนาะเต็มใจ
ใกล้ฮอดบ้านลูกสาวแล้วครับข้างหน้านะครับแล้วก็เลี้ยวขวาครับ
แต่ก็หมดความหมายพ่อแม่นาง
ตรงไปเรื่อยๆ
เลี้ยว
เพิ่นสั่ง
แม่น
จำร้านค้านี้ได้มันเป็นร้านค้าพายุเนี่ยเลี้ยวขวาบ่
อาย
ข่อยมาซื้อถ้วย
เหลือใจหลายเด้ลา
แมนแมนแมน
เพราะไอเป็นชาวนา คนหากินเศร้า คำ
ลีลาวดีเอาบ่แม่นบ่
บ่มีแนวอวดโอ
เงืดไหล
เทียมทันทานบุมีโอ้โอ้
เฮ้ยขวาหรือซ้ายวะ
โอ้โอ้
ประตูประตูใหญ่บ่
โอ้
แมน
โอ้เออเออนั่นล่ะ น้องสาวเออ
มันต้องกลับรถเด้แม่นบ่
เออมันต้องกลับรถแม่นบ่พยายามกลับอยู่
อ่า หรือเปล่ากลับนะ
กลับรถกลับรถ กลับรถบ่มันต้องพาประตูใหญ่ไปก่อน
เพราะว่าข่อยจำร้านที่ข่อยมาซื้อถ้วยกับพ่อใหญ่กอบได้เลย เพราะว่าเนี่ยมันเป็นพายุไง
แต่งกับเขาเถิดน้องคู่ครองที่สมกัน แม่ท่านคงหมายมัน
มาเลยครับพี่น้องครับใกล้ใกล้ฮอดบ้านลูกสาวแล้วครับ
อยากให้ลูกนั้น ได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจ
อ่าฟังล่ำไปนำ
ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนาง ขอไปตามทาง ชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอเศษเด่นคน คำนี้ก้องอยู่หูตน จนแล้วต้องเจียมเตรียมเถิดลาวันมีมากินดองของน้องรออยู่ไอายสู่เขาบ่ได้คนไพ่ตำสกุล
เฮ้ยเฮ้ย
โลกนี้วนเพิ่นอวดแข้งศักดิ์ศรีพี่นี่เป็นคนทุกข์คู่หงบ่มีใด ไล่มันไปลูกเอ๋ยอย่าสนมันเลยให้เสียเวลา ไอ้คนขี้เหล้าเมายาอย่าให้มาชายคาบ้านเรา
ให้ดูเส้นทางไปบ้านลูกสาวครับ
เศร้า สุดทรมานเสียงคำประจานจากคนในเล็บแดง
มาครับพี่น้องครับ
ถูกด่าเหมือนดังคอยแกล้งพี่แสลงช้ำในดวงใจ ไปเถิดลาตามใจเพิ่นสา
เอา ไปละ
เอาลาให้แม่ฟังเท่าแก่เพิ่นเว้าตัวเจ้าอย่าลืมของให้แม่น้องนายใหญ่ทอกองเพชรกับเศรษฐีเงินถัง อย่าห่วงหลัง
เดิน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 
โอ้ยเด้อน้อง
มันต้องมีประตูใหญ่มันบ่
แมน
ต่อด้วยอลิตรักเข้าภาษา
จริงๆ เนี่ยจริงๆมันไปห้างนี่ก็ได้เนี่ยเห็นป่ะรถเขาเลี้ยวเห็นป่ะ
บ่ บ่มันไปยากคือว่าผู้ใหญ่น่ะพาเขาไปเขาย้อนไป
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงๆมัน
เขาไปเข้าประตูใหญ่เลย
แมน
น้ำมูลไหลหลังสองฟ้าฝั่ง
ไปห้างนี่ก็ได้นี่พี่น้อง อ่า
แล้วเขาไปขับรถ
อุบลวาริน
แมนเขาไปขับรถเข้าประตูไง
แววเสียงแคนเสียงพินซึ้งใจอายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกาย ยังได้เคียงคู่อนง แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบานแต่ในงาน
เอากลับรถดิบ่ โอ้ยกลับรถข้างหน้า
ไปกลับข้างหน้า
ปีนี้ไม่มีน้องเจ้า
ได้ประตูมันไปแล้ว
พี่ยังมาคอยเหมือนเก่า
แมน คันกลับนี่เขาก็จะได้ไปเขาป้องน้อยพู้นแหล้ว
แม้แต่เงาน้องก็ไม่มี นี่หรือใจคนสาวอุบล
นี่ครับพี่น้องครับฮอดแล้วครับ
ที่ว่าใจดี จากกันก็เพีย้งหนึ่งปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา
นี่ครับใกล้ถึงแล ว เห็นประตู ใหญ่แล้วครับ
มองดูฟ้าเห็นแต่เมฆาบังอายแต่กังบ่อยู่
นี่ครับ
สู่เอ้ยสู่ต่างบ้านสั่งมาต้องหลอกกัน วันที่อายตั้งต่อมาโดนบัดมาวนมาถึงสั่งบ่มารอเจ้า เสียงแคนเป่า
ที่เขา
เขาแห่เทียนเข้าพรรษา
แม่เพียงเขาพรรษา
แววดัง
เดี๋ยวดังมา
มาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล
สายลมมา
ฮึบฮึบฮึบ
เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้ว ลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา
กลับรถครับ
ตามือมองน้ำมูลไหลหลัง
ไหล หลัง
ไหลไปวังวัง ไม่กลับหลังคืนมา น้องก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้นดังสายธารา รักเราวันเข้าพรรษา เที่ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ยใจคนเอ่ยผู้สาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องแสนซื้อเจ้าคือบ่คือพอคำเว้าต่อกันแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ ฮอดฮอดแล้วพี่น้องครับนี่ครับป้ายกฐินบักไงเลยนี่ครับโอ้ยถึงแล
แม่
้
จ๋าแม่ไปมันสาวให้ลูกที
ว
เต็ดแต่แต่เต็ด้
โอ
หัวใจลูกนี่หวังว่าแม่คงเห็นใจ
นี่ครับ
ไปขอให้ผมเถิดน้อน้อแม่ขันบ่ไปย่ำแย่ตายทิ่มอีหลี
วัดหนองคู
ใจเดียวนี้ตกระหว่างความรักแสนสิหักหัวใจเก็บไว้
ฮอดแล้วครับฮอดแล
ฮอดแล้้ว
วบ้านน้องคูโอ้เนี่ยครับบ้านน้องคูโอ้เดินรถทาง
ถึงแล้วจ้าโอ้ย
หอดแล้วหอดแล
เดียวอ๋อเดินรถ้ทางเดียวเดินรถทาง
วเดินรถทาง
เดินรถ
เดียว
เดียว
ทางเดียวนะ
จอดได้จอดริมได้อยู่
โบ้
ก็เดินรถทางเดียว จอดริมได้จอดริมได้
ทางไปบ้านหอบฝันครับ
โอ้ยพี่น้องอ่อนซ่อนเนาะ
โบ้ปุ่นบ้านลูกสาวพี่น้อง
เมืองนี้ล่ะเขาก็งาม
โอ
โอ้ย
โอ้
้ย
เนี่ยครับมาฮอดจอดถึง
เอาสองฟังทางเขียวกระจี
ฮอดแล้วฮอดแล
นะครับบุญบาร้มีเนาะ
ว
เอ
เอ้อได้มาร่วมบุญงานกฐินครั้งนี้นะครับ
ย
ในเราเราในฐานะเอฟ
ถึงแล้วครับ
ซี เนาะ
เอฟ ซีครับ
เออเขาก็ภาคภูมิใจกับเด็กคนนี้นะครับที่
ในระยะบบ่กี่ปี
โอ้ยยาก
โอ้ย
หลายๆคนคือ
แมนแล้วก็ต่อเนื่องความเท่าทุกมือนี่แหละครับ
เอารถตู้คือหลายคันเถอะรถตู้มาท่านเนี่ย
โอ้รถหลายเลยพี่น้อง บาดรถมาแต่ทางไหนหลายแท้
เอาโอเคครับนี่พี่น้องมาฮอด
นี่แหละครับ
ฮอดแล้วครับ
จอดถึงแล้วเอาจอดต่อรถตู้เพิ่นนี่แหละ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เออ หรือว่าเขาจะเข้าไปพุ่นว่าเข้าไป